คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
สายของคุณแนนครับคุณแนนสิงห์บุรี คุณแนนมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่คุณแนนไปได้รับฟังมาจากผู้ป่วยท่านหนึ่ง นะครับที่เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้พบกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้จนทุกวันนี้ครับ คุณแนนมาพร้อมกับเรื่องผู้ป่วยที่โชคร้าย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณแนนกันเลยครับสวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณแนนสิงห์บุรี
จำหนูได้ไหมคะ
จำได้ค่ะสิงห์บุรีอากาศหนาวที่เป็นดีใจ สิงห์บุรีอากาศหนาวเย็นสบายดีไหมฮะ
ไม่แล้วพี่แจ๊คจำแนนไม่ได้แนนอยู่โคราชค่ะแต่ชื่อแนนสิงห์บุรีเพราะแนนเกิดที่นั่น
อ้าวหน้าแตกเลยเนี่ยอ๋อคุณแนนที่บอกว่าอยู่โคราช
น่ะเห็นไหม <laughs> ค่ะ
แล้วมาเล่าเรื่องที่ ที่สิงห์บุรี หรือยังไงนะ
อ่าแนนเกิดที่สิงห์บุรีแนนเกิดที่สิงห์บุรีค่ะพี่แจ๊คที่แนนเล่าเรื่องแรกและเรื่องสุดท้ายอะค่ะแล้วเรื่องที่แล้วคือเรื่องน้ำท่วมปีสองห้าหกสี่
อ่า อ่า อ๋อโอเค เออแล้วทำไมไม่เขียนแนนโคราชมาตั้งแต่แรกจะแนนสิงห์บุรีเพื่อ
นั่นไง คุณตากตั้งให้อ่ะ
อ๋อปะโท เนี่ยแล้วคำผมหน้าแตกเลยแล้วเมื่อกี้พูดเต็มปากนะจำได้
ไม่ล่ะ
เออเนี่ยจับ
งั้นแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮ้ยใจเย็นๆนี่โคราชเป็นไงบ้างอากาศ
อากาศเย็นค่ะเย็นสบาย
อากาศเย็นสบายดีนะ
ค่ะ
เออนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยที่คุณแนนโทรมา สัญญาณการรับฟังชัดเจนดีนะ
ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ
เออปกติฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลัง
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยค่ะ
เออ โอเคมาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่ต้องระบุนะ
ค่ะ
โอเค ผู้ป่วยที่โชคร้ายเขาเล่าให้ฟังว่าไง
อันนี้คือแนนรับฟังมาอีกทีนึงนะคะ
อืมอืม
ถ้าแนนผิดพลาดตรงไหนรบกวนพี่แจ็คด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
คือมันเป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งเล่าให้แนนฟังเหตุการณ์นี้มันย้อนไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับน้องคนนี้แนนแนนขอสมมุติให้น้องชื่อว่าน้องอน้องออนแล้วกันนะคะ
อืม
ตอนนั้นน่ะคือน้องไปเจอเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างกระทบกระเทือนทั้งร่างกายและจิตใจน้องมากๆค่ะจนทำให้น้องมีภาวะของโรคซึมเศร้า
อืม ครับ
จากที่น้องเป็นเด็กที่น่ารักร่าเริงสดใสเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
จนน้องกลายเป็นเด็กที่ซึมเหม่อลอยแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดใจ ไม่เปิดรับโลกภายนอกเลยค่ะพี่แจ๊คจนน้องคิดที่จะทำร้ายตัวเองหลายๆครั้งจนสุดท้ายน้องพยายามฆ่าตัวตายโดยการกลืนสารพิษเข้าไปอะค่ะ
อืม เฮ้ย
ค่ะ แล้วทีนี้อ่าคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับพอกินไปแล้ว มันมันเสี้ยววินาทีนึงอะค่ะ
อ่า
คนเราจะกลัวตายใช่ไหมน้องก็ขอความช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ก็มาช่วยทันก็เลยพาน้องไปโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งนะคะทีนี้น้องบอกว่าน้องเล่าให้นางฟังว่า
อืม
อ่าน้องรู้สึกตัวตลอดเวลาเลยค่ะ
อืม
ทั้งตอนที่คุณพ่ออุ้มขึ้นรถอยู่บนรถระหว่างทางจนถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
น้องเห็นคุณหมอเห็นพยาบาลเห็นทุกคนมามาชุลมุนเพื่อที่จะปฐมพยาบาลให้น้อง
อืม
แต่ว่าน้องไม่สามารถตอบสนองอะไรได้แต่คือน้องบอกว่าน้องรู้ตัวแล้วน้องเห็น
อืม
สักพักนึงน้องก็รู้สึกบอกว่าเหมือนหนูถูกน้ำแข็งเย็นๆทับทั้งตัวเลยอะพี่แนน
อืม
คือเขารู้สึกเขาหนาวหนาวแล้วเขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆคนนึงอะค่ะ
ครับ
พูดขึ้นมาข้างๆหูเขาบอกว่ากูบอกให้มึงกลับไปไปอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
เฮ้ย อ่าอ่า
แล้วน้องก็บอกว่าภาพก็ดับไปเลยเหมือนกับน้องหมดสติไปหรือหลับไปเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วไม่รู้ว่านานแค่ไหนน้องรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีนึงมันแปลกค่ะพี่แจ๊คที่ว่าหาคำตอบไม่ได้คือ น้องรู้สึกตัวขึ้นมาน้องอยู่ในอ้อมกอดของพ่อเขาที่กำลังอุ้มเขาลงมาเพื่อที่จะขึ้นรถมาโรงพยาบาล
อืมอืม
มันเหมือนเหตุการณ์นั้นมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่น้องเขา เขาสัมผัสได้แล้วเขาไปมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยพอ น้องเขารู้สึกตัวขึ้นมาเขาก็เขาก็มองเห็นว่าพ่อเขากำลังอุ้มเขากำลังขึ้นรถเขาก็อยู่ในอาการที่ทรมานอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนเหมือนทุกอย่างมันมันกลับมา มันมันมันเกิดซ้ำอะค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลเขาปฐมพยาบาลน้องเรียบร้อยล้างท้องเรียบร้อยน้องต้องพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลประมาณหนึ่งสัปดาห์เพื่อดูอาการใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ทีนี้ระหว่างที่น้องพักอยู่น้องได้พักห้องรวม ห้องรวมของโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะมันก็จะเป็นเตียงเรียงเป็นแถวแถวแถวอะไรเงี้ยพี่แจ็คนึกภาพออกไหมคะ
ครับ
อ่าค่ะแล้วทีนี้น้องบอกว่าคนไข้อ่ะค่อนข้างเยอะเกือบเต็ม เกือบเต็มทุกเตียงอะค่ะแต่ว่าแถวที่น้องอยู่อ่ะมันจะมีคนไข้นอนเตียงเว้นเตียง
อ่า อ่า
มันจะมีเตียงทั้งหมดสี่ห้าเตียงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีคนไข้เตียงเว้นเตียงเว้นเตียงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วโรงพยาบาลรัฐกลางคืนอ่ะเขาจะไม่ให้ญาตินอนเฝ้าเขาจะให้คนไข้อ่ะนอนอยู่แค่คนเดียวแล้วก็มีพยาบาลดูแล
อืม
ทีนี้พอตกเย็นคุณพ่อคุณแม่ก็กลับบ้านเขาให้ญาติกลับบ้าน แล้วมันจะมีเตียงหนึ่งที่ถัด ถัดจาก เว้นจากเตียงของน้องออนไป เตียงหนึ่งอะค่ะ
ครับ
พอเย็นมาประมาณสี่ห้าโมงอะ วันนั้นวันแรกเลยนะคะญาติเขาก็ลูดม่านรอบเตียงเลยค่ะดึงม่านลูดปิดเตียงรอบเตียงเลยค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็กลับบ้าน
ครับ
แล้วทีนี้ น้องเขาก็ได้แต่มองแล้วก็สงสัยค่ะแล้วก็รู้สึกแปลกๆแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออคงคงต้องการความเป็นส่วนตัวมั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วด้วยฤทธิ์ยาที่คุณหมอให้น้องก็เลยทำให้น้องเคลิ้มหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้จนน้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีกลางดึกค่ะพี่แจ๊ค
อืม
น้องบอกว่าตื่นเพราะมันเหมือนมีแสงไฟเหมือนเราหลับอ่ะพี่แจ๊คนึกภาพตามเหมือนเราหลับแล้วมันมีแสงไฟสว่างจ้ามาที่หน้าเราแล้วทำให้เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
น้องบอกว่าแบบนั้น น้องก็เลยลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองไปที่เคาน์เตอร์พยาบาลก็ปกติไม่มีเหตุการณ์อะไรมองไปรอบๆก็คนไข้ก็หลับกันหมดแล้ว
อืม ครับ
แต่น้องมองตามแสงสว่างไปตรง ตรงที่อ่าเตียงที่มีม่านปิดอยู่ค่ะ
อืม
ไฟที่เตียงนั้นน่ะถูกเปิดสว่างจ้าเลยอยู่อยู่ดวงเดียว
ครับ
แล้วทีนี้พอน้องตั้งสติได้น้องก็พยายามจ้องมองให้ชัดๆอะไรเงี้ยค่ะพี่แจ็ครู้ว่าสิ่งที่น้องเห็นคืออะไร
อืม อะไร
น้องเห็นเป็นเงาค่ะแล้วน้องบอกชัดมากเห็นเป็นเงาผู้หญิงกำลังยืนขึ้นบนเตียงคนไข้อะค่ะพี่แจ๊คยืนยืนขึ้นแล้วก็ย่อยืนขึ้นแล้วก็ย่อแล้วมือสองข้างกำลังค่อยๆยกขึ้นเหมือนกำลังจะลำอะพี่แจ๊ค
อืม อืม อา ๆ
เท่านั้นแหละค่ะน้องน้องออนก็เลยบอกว่าหนูกรี๊ดลั่นห้องเลยพี่แนนหนูร้องแล้วทีนี้พยาบาลหนูจำได้ว่าพยาบาลวิ่งมาแล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยคือภาพตัดไปเลย
ครับ เออ
จนเช้าคุณแม่ของน้องอ่ะเข้ามาบอกว่าน้องมาตื่นดีคือตอนเช้าเลยนะคะคุณแม่ของน้องมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นอะไรเจออะไรกลัวอะไรเห็นพยาบาลบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยน้องหมดสติ
ครับ
แต่ว่าไม่วิกฤตเขาก็เลยไม่ตามญาติมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้องก็ร้องไห้เล่าอะไรไม่ได้ได้แต่ขอย้ายห้องอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ทีนี้พอย้ายห้องได้แล้วปกติโรงพยาบาลรัฐอะถ้าไม่จองล่วงหน้าจะไม่ได้ใช่ไหมคะอ่าห้องพิเศษ
อืม ครับ
ทีนี้น้องเขาขอย้ายแล้วบังเอิญมันมีห้องว่างซึ่งมันเป็นห้องสุดท้ายห้องริมห้องในสุดพอดี
อืม
น้องเขาก็เลยได้ย้ายไปอยู่ห้องนั้นเหมือนจะดีนะพี่แจ๊ค
ครับ
พอไปอยู่ห้องนั้นคืนที่สองน้องก็เจอเจอเจอเรื่องแปลกๆอีกอะค่ะก็คือ
อืม
พอทุกคนหลับแล้วกลางดึกจะมีน้องคุณพ่อนี่แนนไม่แน่ใจแต่น้องบอกว่าคุณพ่อได้ยินเหมือนกับน้องคุณพ่อมาบอกทีหลัง
ครับ
คุณพ่อน่าจะคุณพ่อน่าจะไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะน้องได้ยินเหมือนเหมือนมีเสียงคนใช้ห้องน้ำอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็มีเสียงเหมือนเล็บแบบขูดกับผนัง
ครับ
ขูดกับผนังห้องแต่ไม่ใช่ฝั่งที่ติดกับห้องคนไข้อีกห้องนึงนะคะเป็นฝั่งที่ไม่ติดกับห้องคนไข้คือเป็นห้องสุดท้ายค่ะเป็นห้องริมน้องจะได้ยินแบบเนี้ยทุกคืนจนจนถึงวันสุดท้ายที่น้องออกจากโรงพยาบาลแต่น้องขอกลับบ้านก็คือไม่สามารถกลับได้ด้วยด้วยอาการของน้องอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
พออาการน้องดีขึ้นคุณหมอให้กลับบ้านให้กลับบ้านได้เขาก็ปรึกษากันว่าอ่าให้ออกจากโรงพยาบาลเนี้ยได้ก็ปรึกษากับครอบครัวค่ะว่าอยากให้น้องไปฟื้นฟูสภาพจิตใจเพราะว่าน้องเจอเรื่องที่ค่อนข้าง
อืม
หนักมาค่ะโดนทำร้ายร่างกายด้วยแล้วก็ทำร้ายจิตใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยให้ไปปรึกษากับจิตเวชให้ให้ให้ปรึกษาจิตแพทย์
อืม ๆ
เขาก็เลยทำหนังสือส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง
ครับ
น้องก็ได้ไปปรึกษาที่โรงพยาบาลก็ขออนุญาตทางบ้านว่าขอให้น้องอยู่ฟื้นฟูสภาพจิตใจสักสองสามวันก็คือถ้าสภาพจิตใจน้องดีขึ้นแล้วสามารถควบคุมตัวเองได้แล้วไม่ทำร้ายตัวเองแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะให้น้องกลับบ้านไปใช้ชีวิตปกติ
อืม
น้องก็ต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชต่ออีกทีนี้
ครับ
แล้วซึ่งโรงพยาบาลจิตเวชเขาจะไม่ให้ญาติเฝ้าคนไข้ต้องอยู่คนเดียว
อืม
เขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำอะไรข้างในของเขาเนี่ยค่ะแล้วเสร็จแล้วน้องบอกว่าทุกวันที่ทำกิจกรรมก็ปกติทุกคนก็ลงมาทำกิจกรรมด้วยกันปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอกลับไปที่ห้องพักน้องบอกว่าทุกๆวันบ่ายสามอ่ะห้องน้องคือมันจะมีหน้าต่างที่จะมองออกไปด้านด้านอ่าฝั่งฝั่งลานจอดรถของโรงพยาบาลได้
อื ม ๆ
น้องบอกว่าหน้าต่างมันจะเป็นกระจกสองชั้นแล้วก็จะมีเหล็กดัดอยู่ตรงกลางแล้วมันก็จะมีมูลี่ปิดเพื่อบังแดดเปิดปิดอะไรเงี้ยค่ะน้องบอกว่าประมาณบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นของทุกวันอ่ะจะมีพี่ผู้หญิงคนนึงพี่พี่คนสวยคนหนึ่งอ่ะเดินผ่านมา
ครับ อืม
แล้วก็ยิ้มให้น้องทุกวันน้องก็จะยิ้มให้แล้วทีเนี้ยน้องบอกว่าเอ่อพี่เขาอ่ะผ่านเวลาเดิมแล้วมาทุกวันนะคะพี่แจ๊ค
อา
น้องเขาก็จะถึงเวลาเขาก็จะคอยมองแล้วอยู่อย่างเงี้ยสองสามวันก็เป็นแบบเนี้ยแล้วทีนี้น้องเขาสังเกตได้ว่าหน้าของพี่ผู้หญิงคนเนี้ยมันจะเหมือนมีปานดำอะค่ะอยู่ตรงหน้าผาก
ครับ อา
ตรงหน้าผากแต่หน้าเขาเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยมากนะคะพี่แจ๊คน้องก็จะจำจำหน้าผู้หญิงคนนี้เพราะเขาเห็นทุกวันทุกวันทุกวันหลายๆวันจนถึงอ่าวันที่น้องได้กลับบ้านคุณพ่อคุณแม่มารับก็พากันเดินที่ลานจอดรถเขาก็บอกว่าเนี่ยจำได้ไหมหนูพักห้องเนี้ยเขาจะเขาก็จะชี้ให้แม่คุณแม่คุณพ่อเขาดูว่าเขาพักห้องเนี้ย
ครับ อืม
แต่ที่เขาเล่าต่อไม่ได้เขาพูดให้แม่เขาฟังต่อไม่ได้เพราะว่าตึกคนไข้ของโรงพยาบาลจิตเวช
ครับ
แนนคิดไม่ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นยังไงของโรงพยาบาลอื่นแต่ว่าโรงพยาบาลเนี้ยมันไม่มีระเบียงอะค่ะพี่แจ๊คซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะมาเดินผ่านแล้วน้องพักอยู่ชั้นสาม
อืม ๆ อืม
ซึ่งซึ่งมีคนเดินผ่านไม่ได้แน่ๆแล้วพี่ผู้หญิงคนนี้คือมาจากไหนแล้วผ่านมาจากตรงไหนคือเหมือนลอยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ชั้นสาม
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่น้องตกใจก็คือตรงหน้าต่างห้องน้องอ่ะมันมีพวงมาลัยแห้งๆอ่ะเป็นพวงอย่างใหญ่ๆเลยนะพี่แจ๊คห้อยแต่ว่าห้อยออกมาจากด้านนอกห้อยๆออกมาด้านนอกหน้าต่างอะค่ะ
อืม เออ ครับ
ทีนี้น้องก็เลยไม่กล้าเล่าอะไรให้คุณแม่ฟังก็พากันกลับบ้านน้องก็กลับไปใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติแต่ก็ยังรักษาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
จนผ่านไปได้สักห้าหกเดือนนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
น้องก็ได้ประสบอุบัติเหตุ
อืม
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เหมือนกับว่ามีรถสวนเลนมาแล้วน้องหลบอะไรเงี้ยน้องก็ลงไปข้างทาง
ครับ
น้องเขาบอกว่าหนูรู้สึกช่วงล่างมันชาก็คิดว่าเออขาแล้วขามันพับไปอีกข้างนึงเนาะก็รู้แล้วแหละว่าน้องขาหักแต่ว่าน้อง
อืม
ขึ้นมาไม่ได้น้องก็ได้แต่ร้องให้คนช่วยเพราะน้องลงไปอยู่ในป่าหญ้าข้างทางเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้น้องน้องก็ร้องร้องให้คนช่วยสักพักนึงน้องบอกว่ามีผู้หญิงกับผู้ชายสองคนอะมีแหวกแหวกป่ามาแล้วก็บอกว่าไหวไหมไปเราไปกันเขาก็พูดแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็พยุงเหมือนกับพยุงน้องแต่ว่าน้องบอกว่าเป็นการพยุงที่แปลกอะพี่แจ๊คสองมือกดสองมือจับที่หัวไหล่ด้านหน้าแทนที่จะยกขึ้นแต่เขากดน้องลง
อืม ครับ
แล้วก็คนผู้ชายอยู่ข้างหลังมือที่อ้อมมาจากด้านหลังก็เหมือนพยายาม พยายามลวนลามน้องค่ะ
อืมอืม
พยายามล่วงละเมิดทางเพศน้องอะค่ะ
อ่า
แล้วน้องก็บอกว่าน้องร้องไม่น้องร้องไม่ออก
โห อ่า
น้องก็ได้แต่ดิ้นแล้วก็พยายามจะร้องให้คนช่วยแต่ก็ร้องไงก็ไม่มีเสียงอะไรเงี้ยร้องไม่ได้ร้องไม่ออก
อ่า อ่า
แต่ทีนี้พอน้องลืมตามองชัดๆหน้าหน้าผู้หญิงคนที่ช่วยที่บอกว่าจะช่วยพยุงเขาแล้วกดไหล่เขาไว้พี่แจ๊ค มันเป็นใบหน้าเดียวกันกับที่เดินผ่านห้องน้องเขาที่โรงพยาบาลจิตเวชค่ะ มีปานดำตรงหน้าผากอะไรเงี้ยน้องเขาบอกหนูจำได้ติดตาเลยพี่แนนเขาก็เล่าให้หนูฟังแบบนี้ค่ะ
อืม อ่า อ่า
แล้วทีนี้น้องเขาบอกว่าเขาร้องร้องยังไงก็ร้องไม่ออกเหมือนโดนผีอำอ่ะพี่แจ๊ค
อืม
พอน้องเขาแบบ ตั้งสติอีกทีพอกำลังจะตะโกนให้คนช่วยก็มีแสงไฟมีแสงไฟส่องลงมาจากข้างบนก็เป็นพี่กู้ภัย
ครับ
มาช่วย
ครับ
เอาน้องขึ้นไป แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาล อ่าที่เฉพาะทางเกี่ยวกับกระดูกค่ะเพราะว่าขาน้องพับกลับไปอีกด้านเลยค่ะ
อือหือ
ค่ะ และน้องก็เลยต้องไปพักรักษารักษาตัวที่โรงพยาบาลกระดูกและระหว่างพักรักษาตัวที่นั่นเกือบเดือนนะพี่แจ๊คน้องบอกว่าน้องย้ายห้องบ่อยมากไม่เคยได้
ครับ อืม
ไม่เคยได้อยู่เป็นที่เลยคือน้องจะเจออะไรพวกนี้มากวนตลอด
อืม อืม
แล้วก็ที่น้องบอกว่าน้องถูกลวนลามเหมือนถูกลวนลามถูก
อืม
อ่า ล่วงละเมิดทางเพศอะค่ะ มันเหมือนทำให้ภาพจำเก่าๆของน้องอะกลับมาแล้วทำให้น้องกลับมามีภาวะซึมเศร้าอีกครั้งหนึ่งเท่ากับน้องไม่เคยหลุดจากวงจร โรงพยาบาลเลยค่ะพี่แจ๊ค
โหอะไรวะเนี่ยอืม
ค่ะเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะเท่าที่ที่ฟังมาคุณแนนคุณผู้ชมผู้ฟังครับเฮ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อะไรวะ
อ่าแนนเล่าได้ไหมสาเหตุที่จริงๆอ่ะแนนแนนแนนจะเชิญไป
เอาเอาเอาเท่าที่เล่าได้นะลูก
สาเหตุที่ทำให้น้องเขาเป็นโรคซึมเศร้าในตอนแรกอ่ะ
อืมอืม
มันก็มีเหตุการณ์ประหลาดแทรกเข้ามาในนั้นด้วยก็คือ
อืม
ตอนเนี้ย อ่าตอนตอนแรกอ่ะที่น้องเขา
อืม
ปกติดีๆเขาเป็นเขาไปฝึกงานที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยที่ปกติของเด็กฝึกงานที่จะฝึกงานจบเทอมอะค่ะพี่แจ๊คเขาก็จะมีเลี้ยงส่งนักเรียนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้วันที่เลี้ยงส่งอ่ะก็คือหลังเลิกงานหลังหกโมงเย็นไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมีจัดปาร์ตี้เล็กๆในแผนกของเขา
อืม ครับ
แล้วพองานจบน้องเขาก็ไปเก็บ ไปเอาของใช้ส่วนตัวเขาที่โต๊ะเพื่อที่จะเตรียมตัวกลับบ้านมารอคุณพ่อคุณแม่มารับอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แล้วน้องเขาบอกว่ามีผู้ชายสองคนอ่ามีผู้ชายสามคนเดินตามน้องไป
อ่า
แล้วน้องอะโดน โดนโดนล่วงละเมิดทางเพศ
อ่า
ค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ น้องร้องขอความช่วยเหลือด้วยด้วย ด้วยความที่
อืม
น้องเขาไม่ไม่ได้ยินยอมอะค่ะ
ครับ
เขาก็ร้องขอความช่วยเหลือแล้วพี่ อ่าพี่ยาม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาได้ยินเสียงผิดปกติ
อืม อืม
เขาก็เลยชวนพนักงานที่ที่อยู่ตรงยังอยู่เหลืออยู่เหลืออยู่ตรงนั้นนะคะเข้าไปดูน้อง
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่า เห็นน้องอยู่ในสภาพที่ไม่โอเคแล้ว
ไม่ต้องพูดสภาพอ่าโอเคโอเคอืมอืมอืม
ค่ะ ก็คือไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยก็ช่วยน้องออกมาแล้วก็ส่งกลับบ้าน
อืม อืม
พอคุณพ่อคุณแม่เขาเอาเรื่องมันมีเรื่องแปลกๆแทรกเข้ามานิดนึงค่ะพี่แจ๊คว่า
อืม
กล้องวงจรปิดอ่ะน้องบอกว่ามีสามคนที่ทำร้ายน้อง
อืม
แต่กล้องวงจรปิดอ่ะจับภาพได้แค่สองคนพี่ยามก็เห็นสามคน
อ้าวเฮ้ย
แต่เช็คกล้องทุกตัวมีแค่สองคนพี่แจ๊ค ค่ะ แต่น้องในในสภาพที่พี่ยามเห็นที่ว่าไม่โอเคก็คือ
อ่า
กล้องมันจับภาพว่าน้องเหมือนกำลังปัดป้องกำลังถูกทำร้ายแต่ว่าภาพ ภาพคือ อยู่ๆผู้ชายสองคนนั้นก็วิ่งหนีไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหลือน้องที่นอนดิ้นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า คุณ
ประมาณนี้ค่ะ
แนนกำลังจะบอกว่าน้องอ่ะโอเคครั้งแรกนะตอนนั้นเนี่ยอาจจะโดนคนไม่ดี คนเลวนั่นแหละนะครับกระทำไม่ดีไม่ร้ายกับน้องพร้อมด้วย
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
ที่เราจะเรียกกันว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้ป่ะ น้องกำลังโดนกรรมบางอย่างตามป่ะ
อืมค่ะ เป็นอาจจะเป็นไปได้ค่ะพี่แจ๊ค
เฮ้ย แล้วแล้วมันมาประเดประดังหลังจากเหตุการณ์นั้นมาดูเหมือนว่าน้องใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้วนะ ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วแบบโอ้โหเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เออคือ จากข้อมูลที่ได้รับมาเบื้องต้นว่ายังหาคำตอบไม่ได้จนทุกวันนี้ผมว่าน่าจะมีคำตอบคร่าวๆแล้ว หนึ่งคือน้องน่าจะได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจ พอสมควรถึงขั้นหนักหนาสาหัสหนึ่งสอง
ค่ะ
นะครับบางสิ่งบางอย่างที่กล้องวงจรปิดมันจับไม่ได้ไม่เหมือนกับที่น้องเห็นน้องยืนยันว่ามีสามรปภ.ก็เห็นยืนยันว่ามีสาม
ค่ะ
แต่ในกล้องวงจรปิดที่มันเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดเนี่ยมันสามารถจับได้แค่สองคนที่เป็นคนร้าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เออ
กล้องมันจับไม่ได้แล้วก็ไม่
เออ
น้องก็พยายามอธิบายรูปพรรณสันฐาน
อืม
ก็ไม่มีในในในบริษัทแห่งนี้ไม่มีคนหน้าตาแบบนี้
อืม นอกจากน้องเขา อือหือเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นแล้วน้องเขาได้ไปโทษนะฮะอ่านี่เราเรา มองข้ามเรื่องของการรักษาเรื่องของวิทยาศาสตร์ไปก่อนนะน้องเขาได้ไปทำบงทำบุญอะไรบ้างไหมอ่ะ ได้ทราบเรื่องนี้ไหมอ่ะครับ
อ๋อค่ะล่าสุดที่แนนไปเยี่ยมมาแล้วที่ได้รับฟังเรื่องนี้มา
อืม อืม อืม
ต้องขออภัยด้วยนะคะที่แนนไม่ได้บอกแต่แรกตอนนี้น้องเป็นแม่ชีค่ะ
อืม อ๋อโอเคคือตอนเนี้ยน้องคือบวชเป็นแม่ชีก็เรียกว่าเป็นแม่ชีไม่ไม่เรียกน้องไม่ได้ละ
ค่ะค่ะค่ะเป็นแม่ชีค่ะเป็นแม่ชี
ถูกไหมฮะอ่าเป็นแม่ชีคือบวชอยู่ แล้วตอนที่ไปบวชตอนที่ไปเจอท่านนะครับหมายถึงว่า
ค่ะ
ท่านท่านมี จิตใจสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะสงบขึ้นดูดูไม่
นี่ไง
ไม่เหม่อลอยไม่ไม่ดูไม่เหมือนครั้งแรกที่แนนไปเยี่ยมเขาตอนที่ว่าเกิดเรื่องใหม่ๆอะค่ะ
อืม อืม อืมโอเค เพราะผมมองว่าหนึ่งคือมันเรื่องของการแล้วแล้วคนที่ที่สองคนนั้นโดนจับได้ไหมฮะ
จับได้ค่ะ
เอาจับได้โอเคจับได้ก็รับโทษไปตามกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปส่วนอีกอันหนึ่งมันก็เป็น
ค่ะ
เรื่องของโอ้โห แสดงว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของเหนือธรรมชาตินะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับตัดความเป็นจริงออกไปก่อน เรื่องของ ของภพของชาติเรื่องของเวรเรื่องของกรรม เป็นไปได้ไหมครับไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อชาติไหนก็ไม่รู้ ในอดีตหรือตอนไหนก็ไม่รู้ แม่ชีท่านเนี้ยหรือว่าน้องอดีตน้องคนเนี้ยไปทำอะไรมาไปทำอะไรกับใครไว้แล้วสิ่งเหล่านี้ตามมาเล่นงานเท่าที่ฟังดู
ค่ะ
หนักนะ หนักมากอ่ะ
ค่ะ
เออนะครับแต่พอ มารู้ว่าอ๋อทุกวันนี้ ท่านบวชบวชเป็นแม่ชีนี่คือโทษนะโกนหัวเลย
โกนเลยค่ะโกนหัวเลยค่ะ
อ่าโอเคก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการบวชเนี้ย ท่านจะบวชไปถึงเมื่อไหร่หรือจะบวชไปเรื่อยๆเพื่อให้จิตใจสงบขึ้น แล้วการบวชเนี่ยอย่างน้อยผมเชื่อว่าจะทำให้บางสิ่งบางอย่างมันทุเลาลงแต่ต้องบอกว่า มันไม่ใช่เป็นการแก้ไขเรื่องราวทั้งหมดถ้ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นในอดีต มันแก้ไขด้วยการแค่มาบวชคงจะไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ได้จิตใจที่มันสงบขึ้นได้เบาขึ้นได้เข้าใจว่าอ๋อการที่เราจะเกิดขึ้นมาในภพภูมิไหนก็แล้วแต่ภพภูมินั้นถ้าเราสร้างแต่กรรมดีสร้างแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
มันก็จะไม่ลามมาถึงอีกภพภูมิหนึ่งตามความเชื่อของการเวียนว่ายตายเกิด ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนที่เรามีชีวิตกันอยู่อย่างเงี้ยตอนที่เรายังมีสติยังคุยกันรู้เรื่อง
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี เราเลือกเองครับที่เราจะเดินไปในทางไหน
ค่ะ
เออนะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเดินทางไม่ดีอ่ะ มันอาจจะยังไม่ตอบแทนเราในภพนี้ชาตินี้หรอกมันจะไปอาจจะไปตอบแทนในภพภูมิหน้าที่ชีวิตเรากำลังดีอ่ะโอ้โหดีแบบกำลังเกิดเป็นลูกเศรษฐีลูกคนรวยแต่มันมีเวรกรรมที่ตามมาติด มันก็ทุกข์เหมือนกันนะ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เอ
ถูกค่ะ
อนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันคุณแนนสิงห์บุรีที่อยู่โคราช
<laughs> พี่แจ๊ค
เออเมื่อกี้นะตอนที่คุณแนนบอกแนนขอพูดได้ไหมครับผมแทบจะอุ้ยแล้วนะผมนึกถึงรายการพี่หนุ่มขึ้นมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคคนคนที่ดูรายการจะเข้าใจดีนะครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้วพี่แจ๊คคะแนนขอแถมนิดนึง
<laughs> จ้ะ ได้ครับได้ครับ
จากเรื่องแรกแล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องของอ่าน้องฟ้าค่ะ
อืม อืม
แนนไปบ้านมาพอดีได้แวะเวียนไปหาก็มีข่าวร้ายมาแจ้งว่าลูกสาวน้องฟ้าตอนนี้น้องไม่อยู่แล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
น้อง น้องเสียแล้วค่ะ
เออเข้าใจรู้ว่าเป็น
ได้ประมาณเสียได้ประมาณสองเดือน
เพราะอะไรอ่ะ
ทีนี้ น้องเห็นคุณยายคุณแม่ของน้องฟ้าคุณยายเขาค่ะบอกว่า น้อง เหมือนกับว่าจะข้ามถนนไปซื้อเหมือนมีคนเรียกน้องอะค่ะให้ข้ามไปเอาขนมหรืออะไรสักอย่างแล้วเขาก็บอกว่า
เฮ้ย
บ๊ายบายมาม่าบ๊ายบายมาม่าบ๊ายบายคุณยาย แล้วพอน้องวิ่งออกไปอะค่ะพี่แจ๊คเป็นรถตู้อะค่ะ
อ่า
คือตรงนั้นเลยอะคาที่เลยอะ
อ่า
ค่ะแต่น้องพูดวิ่งตะโกนไปนะหลายคนเห็นร้านค้าก็ได้ยินเขาบอกบ๊ายบายมาม่าบ๊ายบายบ๊ายบายมาม่าบ๊ายบายป๊าป๊าบ๊ายบายคุณยายเขาพูดแบบเนี้ยพอสิ้นเสียงกับเสียงรถตู้มเสยไปเลย
คือ เด็กบ๊ายบายมันอาจจะเป็นเรื่องปกติไงแต่พอหลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จะมานั่งคิดกันว่าเฮ้ยหรือว่าน้องลาวะเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ
ค่ะเขาบอกบ๊าย้บายบ๊ายบายแล้วเขาก็
ย
พอวิ่งออกไปรถตู้มันก็มาแบบ
อืม
มาเร็วมากอะพี่แจ๊ค
อืม อืม
ค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้ฟังเพราะว่าพอดีได้ไปรับได้ได้ได้ไปฟังข่าวมา
โอ้ อัปเดตซะเศร้าเชียวว่าเฮ้ย
ตอนนี้ก็เหลือแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนแนนที่เป็นพี่สาวของเขา
เออ คุณผู้ชมผู้ฟังลองย้อนกลับไปฟังเรื่องที่คุณแนนเคยเล่าไว้ก็ได้นะครับเรื่องแรกและเรื่องสุดท้ายจะได้เข้าใจที่คุณแนนนำมาอัปเดตตรงเนี้ยอัปเดตซะจนแบบ เฮ้ย
จริงๆแนนอยากให้มันจบตั้งแต่ตอนที่แนนเล่าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อืม อืม อืมอืม
ลองย้อนกลับไปฟังแต่ว่าแนนมีอะไรจะขอนิดนึงคือ
นะฮะ อืม ครับ
อย่าตำหนิคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวน้องฟ้าเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วมันย้อนกลับไปแก้อะไรไม่ได้
อืม ใช่ใช่บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจแหละว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ ในการที่จะพิมพ์จะตำหนิจะบ่นจะกลนจะด่าหาที่ระบายอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยบางทีเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วนะ
ค่ะ
เป็นแต่ว่าเราฟังไว้เนี่ยเราเอามาดัดแปลงไว้ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเองจะดีกว่า ถูกไหม
ค่ะ
เพราะเรื่องเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นกับคนได้ทุกคนแหละครับอยู่ที่ว่ามันจะเกิดหนักเกิดเบานะอีกเรื่องหนึ่งละ
ค่ะ
เนาะ โอเคคุณแนนขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
อาจจะไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่ยาวมากพอดีแนนได้รับฟังมาก็เลยอยากมาถ่ายทอดให้ฟังแต่ว่าตอนนี้แนนคุยกับคุณอะไรอยู่นะคะแนนลืมแล้ว
ไม่เป็นไรผม อ่าผมผมผมอ่าเกษตรนวมินทร์ใจดีแล้วครับ
<laughs>
เออโอเค
หวังว่าครั้งหน้าจะไม่ลืมหนูนะคะพี่แจ๊ค
ได้ครับน้องแนนสิงห์บุรีอยู่โคราชทีหลังเขียนมาอย่างนี้นะจะไม่ลืม
คุณตากี้คุณตากี้ตั้งให้
โอเค
โยนให้คุณตากี้เลย
โอเคคุณแนนขอบคุณมากจ้า
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android